โรช ไดแอกโนสติกส์ จับมือสมาคมมะเร็งนรีเวชไทย และมูลนิธิเครือข่ายมะเร็ง เปิดตัวแคมเปญ สัปดาห์ตรวจสุขภาพสตรีแห่งชาติ เป็นครั้งแรกในประเทศไทย พร้อมเผยผลการสำรวจมะเร็งปากมดลูกชุดใหม่ ผลการสำรวจครั้งใหม่ของโรชจากผู้หญิงเกือบ สามพัน คนในเอเชียแปซิฟิก รวมทั้งประเทศไทย พบว่าผู้หญิงไม่ให้ความสำคัญเกี่ยวกับการตรวจสุขภาพของตนเอง รวมทั้งการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูก การตระหนักรู้ด้านสุขภาพของสตรี และอุปสรรคในการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูก เป็นผลมาจากความกลัว ขาดการรับรู้ และขาดการสนับสนุน เมื่อวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา บริษัท โรช ไดแอกโนสติกส์ ประเทศไทย จำกัด ร่วมกับสมาคมมะเร็งนรีเวชไทย มูลนิธิเครือข่ายมะเร็ง บริษัท ลอรีอัล ประเทศไทย จำกัด บริษัท เบทเตอร์เวย์ ประเทศไทย จำกัด และบริษัท นิวซิตี้ กรุงเทพ จำกัด มหาชน ผนึกกำลังจัดแคมเปญ สัปดาห์การตรวจสุขภาพสตรีแห่งชาติ หรือ National Women Check-up Week เพื่อรณรงค์ให้ผู้หญิงเห็นถึงความสำคัญของการตรวจสุขภาพสตรี ภายใต้แนวคิด เลิกเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นเลิกดี ถึงเวลาสตรีหันมารักตัวเอง ภายใต้แฮชแท็ก Make the most important date และเข้ารับการตรวจสุขภาพระหว่างช่วงสัปดาห์วันแม่แห่งชาติ สิบสองถึงสิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ โรงพยาบาลที่ร่วมโครงการกว่า หกสิบ แห่งทั่วประเทศ
ปัจจุบันเราพบแล้วนะคะว่ามะเร็งปากมดลูกเกิดจากไวรัสที่ชื่อว่า เอช พี วี นะคะ ถ้าเราตรวจพบแต่เนิ่นๆ เราก็จะได้สามารถจะดูแลตัวเองได้นะคะ แล้วก็สามารถพบได้ตั้งแต่ก่อนที่จะกลายไปเป็นมะเร็งแล้วก็รักษาได้ค่ะ เพราะว่าชอบมีคนคิดว่ารอให้มีอาการก่อนแล้วก็ค่อยไปตรวจนะคะ แต่มันเราจำเป็นจะต้องตรวจค่ะ เพราะว่าพวกนี้อาการจะไม่มีเลยนะคะ เราต้องตรวจโทษทีค่ะ เราต้องตรวจเป็นระยะๆนะคะ เพื่อเพื่อจะได้พบแต่เนิ่นๆ แล้วก็รักษาได้แต่เนิ่นๆค่ะ ถึงเป็นแล้วนะคะ ตอนนี้วิทยาการในการรักษามะเร็งปากมดลูกก็มีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ ก็อย่าเพิ่งเสียกำลังใจนะคะ คนไข้ที่หายก็มีเยอะอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นก็ดูแลตัวเองแล้วก็หมั่นทำตามที่คุณหมอแนะนำนะคะ ก็จะได้มีโอกาสรอดชีพที่นานขึ้นค่ะ
ค่ะจริงๆถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะคะของผู้หญิงไทยทุกคนนะคะที่ว่าเอ่อในช่วงวันที่ สิบสองถึงสิบเก้า สิงหาคมนะคะก็อยากให้เรามาตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกนะคะซึ่งตรงส่วนนี้เองเนี่ยมีทั้งเอ่อการประสานงานกับทางโรงพยาบาลทั้ง หกสิบ แห่งแล้วก็คลินิก สามสิบ แห่งนะคะก็ถือว่าจะได้เรียกว่าค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างที่จะถูกด้วยแล้วก็มีบางส่วนที่สามารถที่จะเบิกได้ค่ะก็สำหรับเอ่อข้อมูลนะคะถ้าถ้าสมมติว่าอยากจะรู้เกี่ยวกับเรื่องของโรคมะเร็งปากมดลูกนะคะหรือว่ากลุ่มผู้ป่วยมะเร็งปากมดลูกเป็นยังไงนะคะก็ติดตามได้ที่ เฟซบุ๊ก Fanpage Thai Cancer Society นะคะ หรือว่าจะสามารถติดตามได้ที่ในเว็บไซต์ของทาง Roche Diag Thailand ค่ะ
ครับเรื่องของการตรวจสุขภาพสตรีนะครับทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมะเร็งปากมดลูกคัดกรองมะเร็งเต้านมนะครับมีความสำคัญอย่างยิ่งเพราะว่า ถ้ารู้เร็วนะครับระยะแรกรักษาง่ายรักษาหายแล้วก็ผลการรักษาดีนะครับก็เลยอยากเชิญชวนทุกท่านนะครับมาตรวจสุขภาพกันครับเราต้องเปลี่ยนเดี๋ยวก่อนเป็นเดี๋ยวนี้นะฮะมาตรวจเลยนะครับดูว่าในช่วงอายุของเราเนี่ยต้องมาตรวจอะไรบ้างเพราะว่าผู้หญิงแต่ละช่วงอายุเนี่ยก็จะมีการตรวจที่แตกต่างกันนะครับ
We first of all want to encourage and have a call to action to all women in Thailand to make themselves avail of the opportunity to test, to screen actually for H P V. Um, that's why we need our partners, because we need to be there close to, uh, women. We need to be, uh, collaborating with hospitals. So it's sixty hospitals who are participating in this campaign. So essentially, wherever you live in Thailand, you have a hospital near you who's able to offer the, um, uh, H P V, uh, test. And also, we want to make sure that we encourage women through our partners who are very active on social media, um, as well as through the corporate partners who are actually incentivizing women to be part of this campaign. So the objective is actually to at least have ten thousand women as part of the twelfth to nineteenth of August week who actually make themselves, um, avail of the, uh, campaign and the H P V testing.
อืม
คุณมีไฮบอกว่าอยากให้รณรงค์นะคะ ค่ะ อยากให้รณรงค์ในช่วงสัปดาห์ สิบสองถึงสิบเก้า สิงหานะคะ อยากให้ผู้หญิงไทยเนี่ยรักสุขภาพของตัวเองนะคะ แล้วก็ไปตรวจ เอ่อ เอช พี วี ดี เอ็น เอ test ตามโรงพยาบาลที่เข้าร่วมโครงการนี้นะคะ เพื่อเป็นการรักตัวเองแล้วก็รักสุขภาพนะคะ แล้วก็ห่างไกลจากโรคมะเร็งปากมดลูกด้วยนะคะ
อยากถามถึงความคาดหวังของแคมเปญนี้หน่อย
ค่ะ About the expectation of this campaign, what do you think about the expectation?
This is just a start. As, as I said, actually, there's, um, a lot of opportunity to improve the situation. This is a preventable disease. So our ambition, our ultimate ambition as a company is to completely eradicate, um, cervical cancer in Thailand. And I think it's very possible. We're not too far from achieving this objective. But the expectation is to actually create the call to action and create the first success that we can build on. Of course, after this, we have to continue. So it's not just about one week of campaign. It's actually a long-term goal. But we hope that this creates the, let's say, buzz in the, in the country and the encouragement for women to, to, to test. It starts with a campaign, but it continues with a long-term fight.
ค่ะ เอ่อสำหรับแคมเปญนี้เหมือนเป็นจุดเริ่มต้นแค่นั้นนะคะ ที่อยากจะให้ผู้หญิงเนี่ยไปตรวจสุขภาพนะคะ ในเกี่ยวกับการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกนะคะ แล้วก็เอ่ออยากให้ทุกคนเนี่ยเอ่อรักและหันมาใส่ใจในสุขภาพของตัวเองนะคะ ค่ะ ค่ะ
ครับผม